นี่ค่ะ
ปลูกง่ายมันไม่มีแมลงไม่มีใช้ไม่มี
นี่ปลูก
ต้องฉีดยา
นี่ไม่ได้ใช้อะไรเลยปลูกธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ
ปลูกแบบว่าโตก็คือปลูกปล่อยใช่ไหมคะปลูกทิ้งเลย
จะ ปล่อยทิ้ง
นี่เจ้าของต้นนะถ่ายไหม <laughs> ถ่ายไหม <laughs> นี่ค่ะเขาปลูกเองปลูกแบบธรรมชาตินะคะ เนี่ยนี่ก็แก่นะแต่ว่าเขายังไม่ดำเท่านั้นแหละ เยอะเลยอ่ะดู นี่ เม็ดใหญ่นะคะพี่ต้อยนี่แก่เนี่ย มีไก่ขันให้ฟังด้วยนะคะ ไอ้โต้งหรือไอ้แจ้
เลี้ยงไก่ด้วย
ดี ดนตรีในตัว นี่ค่ะ เม็ดใหญ่ๆงั้นเลย แกะง่ายค่ะเพราะเขาอ้าอยู่แล้วไง เขาอ้าอยู่แล้วไงเราก็แกะได้เลย
ถ้ามันแดงแล้วมันจะอ้า
อ๋อบางอันเขาก็จะหลุดออกจากเม็ดเลยนะ
ใช่แก่เกิน
แก่จัด
แก่จัด
ไก่ขันรับกันละ ดูสิคะแป๊บเดียวเยอะเลย โอ้ดูได้เป็นกิโลกว่าได้เกินนะเนี่ยเยอะมาก หลุดออกมาเลยแก่จัด นี่ค่ะ แต่เขาไม่ร่วงนะแต่น้องต้องนั่นจริงๆไม่ใช่ร่วงง่ายๆเห็นเม็ดนี้ยังไม่ร่วงเลยเนี่ยเหี่ยวอยู่นะยังอยู่คาต้นเลยเหี่ยวเลยอ่ะ
เหี่ยว
เขาร่วงยากนะเกาลัดเนี่ย
ยาก
หนอนเพี้ยก็ไม่กินนะ
ไม่กิน
หนอนเพี้ยก็ไม่กินเพราะว่าเนี่ย
ไม่ต้องฉีดยา
ไม่ต้องฉีดอะไรเพราะว่าพี่ต้อยรู้แล้วล่ะเนี่ยพี่ต้อยแกะพี่ต้อยรู้เลยมันมียางเนี่ยมันมียาง นี่ ดูได้เต็มถุงเลย อร่อยเกาลัดอ่ะ เกาลัดไทยนะคะ กินแต่เด็กนะคะ มีมากๆเราก็ เอาไปต้มขายได้นะคะเนี่ยค่ะ แต่ที่เยาวราชเขาจะคั่วแต่เราต้มเอาใช่ไหมไม่นิยมคั่ว ดูดิ ฝักเล็กจริงแต่เขาเม็ดใหญ่ ฝักเล็กจริงเม็ดเบ้อเร่อเลย อันนี้แกะไม่ได้ จะไปแกะมันใหญ่มันดิบอะแต่ต้องเอามีด
เดี๋ยวมี
ค่ะ นี่ค่ะ
เอามี
อืม